เออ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 เข้าท่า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 
เขาทายพี่ ทายไวละเริงเขาทายไหมฮะเขาทายนะ
อันนี้แบบว่าปู่อะปู่
<laughs> มีปลูกนะฮะกันดั้มครับชอบหุ่นยนต์ที่ชอบ หนังหุ่นยนต์ในดวงใจคือ Transformer ครับทุกภาคอลังการงานสร้างครับ
ครับ
ทุนที่ 1,000 ถ้ามีอยู่จริงนี่น่ากลัวสุดๆเลยไอตัวเหลวนะ
อ่าฮะ
มีคนชอบโดเรมอนหุ่นยนต์จากอนาคตน่ารักน่ากอดกระเป๋าวิเศษด้วย
ครับ
มีคนชอบยักษ์แจนคิง
ไซบอกชีไซบอกชี
แจนคิงฮาและมีสาระนักเขียวเขียวพี่นันจำได้ไหมนักเขียว
อ่า
จำได้
แล้วก็ไซบอกชีไม่ชอบได้ไงอลิชอบไหมนักเขียว
Incredible
จำหน้าเขียวได้
คนโคตรชอบเลย
ชอบไหม
ไซบอกชี
เฉยๆ <laughs>
ไซบอกชีอ่ะ
นักเขียวพี่ยักษ์ของเวิร์กพอยต์เขา
เออ หน้าเขียวหน้าเขียวใช่
ใครวะ
เดี๋ยวหาให้ดู
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
หนูจำเพลงประกอบได้ Room 39
คนจีนน่าชอบนี่เรื่องยักษ์
ช
สนุก
อบยักษ์
แต่
<laughs> เดี๋ยวเบรกหน้ากลับมา บ็อกออฟฟิศพักสักครู่ครับ
ใช่แล้ว มาค่ะถึงเวลารายงาน Box Office นะคะหนังทำเงิน5อันดับประจำสัปดาห์นี้กันแล้วครับ
Supposed to be following you.
อันดับ 5 นะคะ It Follow ค่ะรายได้สุดสัปดาห์นี้ 1.72 ล้านรายได้รวม 2.01 ล้าน ค่ะ
No, it's me. Everything's okay.
Insidious Chapter 3 อยู่ในอันดับ 4 ค่ะรายได้สุดสัปดาห์นี้นะคะ 2.41 ล้านรายได้รวม
Kills you.
10.97 ล้านค่ะ Survivor อยู่ในอันดับ 3 นะคะรายได้สุดสัปดาห์นี้ 2.51 ล้านรายได้รวม 10.68 ล้านค่ะ ส่วนอันดับ 2 นะคะกับภาพยนตร์เรื่อง Barely Lethal ค่ะรายได้สุดสัปดาห์นี้ 3.05 ล้านรายได้รวม 3.05 ล้านค่ะ และอันดับ 1 นะคะ Jurassic World ค่ะรายได้สุดสัปดาห์นี้ 27.39 ล้านรายได้รวม 267.81 ล้านค่ะ
เป้าแล้วเกินเป้าแล้ว
แล้วตอนนี้คนที่ตอบคำถามถูกอยู่ในสายกับเราเลยนะครับคุณจูนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับดีครับ
สวัสดีครับตื่นเต้นตื่นเต้น
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
คุณจูนตอบว่า
Battle Royale ค่ะ
Battle Royale เป็นคำตอบที่
เบอร์อะไรเยอะ
ไม่มีหัว
ถูกต้อง
โอ้
ถูกต้องนะครับเป็นปกใหม่ด้วยได้ดูไหมครับ Battle Royale ดูไหม
เกมลบ
ค่ะ
ได้ดูไหมครับ
อยู่ค่ะ
ได้ดูไหมครับ Battle Royale
เคยดูไหมคะ
ดูแต่ภาคหนึ่งค่ะ
ดีมากดีมากเป็นทางที่ถูกต้องแล้ว
ทำไมพี่
ภาคสองเนี่ยเหมือนแบบเขาเรียกว่ามาจากนรกอีกขุมนึงอ่ะ
อ่ะคุณจูนเลือกของรางวัลดีกว่านะครับเลือกของรางวัลเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือนะครับเสื้อยืดสีฟ้าสดใสนะครับ
ครับผม
ภาพ
มาพร้อมกับ DVD นะคะ
จากเรื่อง Wedding Ring นะครับ United Home Entertainment ครับ ได้ ไป 2 ชิ้นนะครับ
Wedding Ringer
ครับผม
หรือว่ากระเป๋า Terminator นะครับ United International Picture นะครับ
อ่า
สุดท้ายเป็น DVD ครับ Chappie
กระเป๋าค่ะ
กระเป๋า
รวดเร็ว
กระเป๋า
นะค
มาก
กระเป๋ากระ
ะ
กระเป๋า
เป๋าไม่
เออ
ครับ
คิดมากเลยดีจังเล
Terminator Genisys
ย
<laughs>
โอ
ค่ะ
เลย
เคดู
เออ
เลย
หรือยังครับคนเหล็ก
อ๋อยังเลยค่ะ
ยังนะครับ
ครับ
ดีแล้วครับดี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 นะครับไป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 
ชื่นสนับสนุนให้ไปชมในโรงครับ
เพราะเลยเสียวพี่ต่อจริง
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ
ค่
ขอบคุณมากค
ขอบคุณค่ะคุณ
ะ
รับสวัสดีครับ
จูน ค่ะ
เออ
ชมครับชมอ่าน SMS หน่อยสุดท้ายแล้ว ชอบโดเรมอนจักอ่านไปแล้วใช้บอกชีอ่านไปแล้ว Pacific Rim มันมากชอบตอนหุ่นยนต์ลากเรือไปฟาด
ครับ
ดนตรีเร้าใจ
ครับ
บอกอีครับน่ารักซาบซึ้งประทับใจแบบไม่ต้องใช้คำ
อืม
อืม
พูดคำสื่อสารและ
อืม
อืม
หน้าวิจิตรการตา
ครับ
วออีหนูยังไม่ได้ดูเลยอะ
โอ้จริงป่ะโอ
วอลอีโอ้สุดยอด้เออ
เชยนะ
อี
Real Steel พี่มากพระโขนง
ชอบ C-3PO R2-D2 จาก Star Wars ครับ ครับพี่
<laughs> พี่หน้าพระโขนงหุ่นยนต์เป็นพระเอก
หุ่น เฮ้ยมันก็เล่นพอใช้ได้นะ ไม่แย่ไม่แย่เฮ้ยก็เล่นได้นะ
อะไรของคุณ
อุ้ยไม่แย
ชอบสมศรี
่
422R ครับสมัยนั้นเธอน่ารักมากคุณแหม่มจินตลานะ
อื้อหือ
ครับ
ดู Real Steel ครับดูแล้วมันมาก
อืม
โดเรมอนสิครับว่าขอฝนได้ด้วย
ครับ
อืม
ทายมา6/5ปากหมาท้าผี ชอบ
อืม
Short Circuit ครับ
อืมตอนนี้มีคนได้สมุดเนี่ยไงสมุด
คนที่ได้อยู่ในสายแล้วนะ
เล่มเนี่ย
ครับ
Shabby Books
สวัสดีค่ะ
คุณกิติพงศ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ
คุณกิติพงศ์ได้รับรางวัลไปเป็น
ครับ
Shabby The Art of the Movie
นะครับ
ครับ
Congrats ค่ะ
ตามเบอร์นี้นะครับ
ท่าทางไม่ชอบ
<laughs> เคยดูเรื่องนี้
อ๋อไม่อยาก
ฟังน้ำเสียงแล้วท่าทางพี่เขาไม่
ถ้าจะไม่อยากได้
แต่ส่ง SMS มาขนาดนี้ต้องได้
ชอบ อ๋อเหรอ
ผมรับไว้ก็ได้ครับ
ต้องได้
<laughs> ได้ดูไหมครับแชปปี้ดูไหม
ดูหรือยังคะ
อ๋อไม่เคยครับ
ไม่เคยดู งั้นก็อย่าเอาเลยวะ
ไม่
จริงๆ
แต่หนูว่าไม่แน่ <laughs> ได้หนังสือไปเปิดดูปุ๊บอยากดู
เราไปดองบนเชลฟ์นะ
เออ
<laughs> ขายต่อเลยดีกว่าอย่างงี้
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ
ค่ะ
ยินดีมากๆขอบคุณ
ครับ
สนุกสนุก
ครับ
ครับ
ดูได้แชปปี้
ดูได้นะ
ครับ
ค่ะ
ฟังจากน้ำเสียงแล้วผมมั่นใจเลย
ดูได้ ส่งมาเยอะแกเบอร์อยู่
ยินดีกับผู้โชคดีท่านอื่นด้วยนะคะ ได้รับของรางวัลวันนี้ของเราไปค่
ครับ
ทำไมทายเมจิกไหมผมไม่เข้าใจ
ะ
ครูกับ
ครูนักเรียน
ครู
นักเรียน
ตรงไหน
นักเรียนเพื่อนซีบันเทิงเลือดศาสตร์
ชอบใจแอนโลโบครับโจใจแอนโรบอทอันไหนใจแอนโรบอท
ใจแอนโรบอทใจแอ
ใจแอนโรเบิร์ต
ญี่ปุ่น
นโรบอท
ชอบบัสไลเยียในตระกูล Toy Story พี่แกทำอะไรไม่ได้เลย
ไอหุ่นตัวอ้วนๆเทาๆไง
เออ
Real Steel เป็นหนังที่สนุกมันมากหนังครอบครัว
เออ Real Steel คนชอบเยอะจัง
บุรุษสองศตวรรษประทับใจความรักที่หุ่นมอบให้คนและพร้อมตาย
ไบ ไบเซนเทเนียล
Bicentennial Man
อืม
ใช่ไหม
ชื่อไทยนะ
บุรุษสองเก่งมากนะฮะบุรุษสองศตวรรษได้
จำไม่ได้เออ ไปยังไปยังไปยัง
ถ้า
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
หมดเวลาแล้วนี่
หุ่นยนต์เกรด B ชอบ
หมดเวลายังวะ
ซอมอะไรนะซอมเฮียม
ซอมบี้ ปะทะหุ่นเหล็ก
ชอบ
ชอบเฮี้ยมหุ่นเหล็ก
เฮียมหุ้มเหล็ก Class of ฮะ
คริสซอฟ
ช่างมันเถอะครับ
ไม่รู้อ่ะ
ครับ
หมดเวลาของ Viewfinder แล้วนะครับ
ครับผม
ขอบคุณด้วย SMS ที่ส่งมาสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับ
Yes.
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะ
อื ม
Viewfinder Fanpage ครับ
จ้าปิดรายการด้วย
ด้วย
<laughs> พลิกแล้วพี่เกดพลิกแล้ว
Bomb Crab The Fault in Our Star ค่ะ
จ้า
อืม
ไปแล้วครับสวัสดี
นี่ครับ
สวัสดีค
ครับ
สวัสดีครับ
่ะ
Bathing on the moon, stars shining as your bones illuminate. First kiss just like a drug, under your influence. You take me over, you're the magic in my veins. This must be love. Boom, clap, sound in my heart, the beat goes on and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  boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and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  boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. No silver or no gold could dress me up so good.